ต่างประเทศนะครับการประชุมเพื่อยุติโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านยังดำเนินไปอย่างเข้มข้นนะครับท่ามกลางความหวังของชาวอิหร่านว่าการประชุมนั้นจะประสบความสำเร็จครับ นายไมเคิลมานโฆษกของนางเคทเธอรีนแอชตันผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปเปิดเผยว่าการเจรจา 6 ฝ่ายเพื่อยุติโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านที่นครเจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์เป็นวันที่ 3 นางแอชตันได้หารือกับทุกฝ่ายทั้งจากอังกฤษ จีน ฝรั่งเศส รัสเซีย สหรัฐและเยอรมนี รวมทั้งอิหร่าน โดยผู้แทนจากอิหร่านนั้นยืนยันว่าจะต้องมีการผ่อนปรนมาตรการคว่ำบาตรด้านน้ำมันและการทำธุรกรรมทางการเงินในเบื้องต้น แต่ ว่านายโลรองฟา
I mean, there's been a series of meetings
บิอุส รัฐมนตรีต่างประเทศของฝรั่งเศสบอกว่าอาจยังไม่มีข้อตกลงเกิดขึ้นและฝรั่งเศสต้องการให้อิหร่านนั้นยุติการเดินเครื่องเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ส่วนชาวอิหร่านหวังว่าการประชุมจะประสบความสำเร็จนะครับและมีกระแสข่าวลือว่าการประชุมสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้แล้วและอยากให้มีการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรเพราะว่าส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของอิหร่านเป็นอย่างยิ่งครับ